Box here and whatever. So if you have more something, you know, you don't need, uh, you don't want, please just give away. It's put here. We open at twelve until four p m นะคะนะคะ ก็อันนี้นะป้าเปิ้ลก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะกองทัพเรือแล้วก็ทั้งทีมงานนะคะ ที่เอาตู้ปันน้ำใจนะคะ มาให้กับคนเกาะช้างนะคะ ก็พวกเราก็มีเพื่อนต่างชาติเยอะที่ต้องการจะเอ่อต้องการที่จะเอ่อบริจาคด้วยนะคะ ก็เป็นเป็นแนวทางที่ดีมากเลยนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีจริง ๆนะคะ เพราะว่าทุกคนจะถามว่าฉันจะบริจาคในช่องทางไหนก็คือช่องทางนี้นะคะ ก็ซื้อมาแล้วก็ใส่ refill ใส่เข้าไปนะคะ
สำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพเรือจังหวัดตราด มอบตู้เติมใจให้กัน ให้กับสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานเกาะช้าง จังหวัดตราด เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา วันพุธที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นาวาเอกไพฑูรย์ เพ็ญต่าย รองผู้อำนวยการสำนักประสานภารกิจด้านความมั่นคงภายในจังหวัดกลุ่มที่สอง และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายทหารฝ่ายอำนวยการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด เดินทางไปมอบตู้เติมใจให้กัน ให้กับสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานเกาะช้างจังหวัดตราด ณ ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน ณ วัดคลองพร้าว ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด เพื่อแบ่งปันข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลน ได้นำไปบริโภค และเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตเอื้อเฟื้อ สามารถนำอาหารมาใส่เพิ่มในตู้ เพื่อแบ่งปันกันต่อไป สำหรับบรรยากาศการเปิดตู้เติมใจให้กัน สู้โควิด สิบเก้า ในพื้นที่เกาะช้างในวันนี้ หลังมีประชาชนทราบข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย มีประชาชนเป็นจำนวนมาก เดินทางมารับข้าวสารอาหารแห้งจากตู้ดังกล่าว กันต่อเนื่องตลอดทั้งวันเป็นจำนวนมาก โดยมีอาสากู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานเกาะช้างจังหวัดตราด ช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนที่เดือดร้อนมารับสิ่งของ และเชิญชวนผู้ใจบุญนำเสบียงอาหารแห้งมาเติมเต็ม เพื่อช่วยเหลือกันในยามที่บ้านเมืองเกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้ทุกหน่วยงานต่างนำอาหารใส่ตู้เพื่อช่วยเหลือประชาชนทั่วทั้งจังหวัดตราด
ในเรื่องของวิกฤตการโควิด สิบเก้า นะครับที่กำลังระบาดอยู่ขณะนี้คือประชาชนบางส่วนท่านขาดโอกาสที่จะมาได้รับการเยียวยาก็เลยเราใช้โครงการเติมใจให้กัน ให้ให้ผู้ที่ด้อยโอกาสได้มีโอกาสมาชดเชย โดยเรามีสิ่งของเล็กๆน้อยๆอุปโภคบริโภคสำหรับท่านใดที่ประสงค์ที่จะมีจิตใจเอื้อเฟื้อหรือมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมกันบริจาคเพื่อให้ประชาชนที่ด้อยโอกาสในช่วงวิกฤตการโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นี้ก็ขอเรียนเชิญครับทางกองทัพเรือและก็ทางสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือ ก็เราจับมือกันเราแน่นแฟ้นนะครับและมีโอกาสมีโอกาสครั้งต่อไปก็จะช่วยเหลือกันต่อไปอีก